มื้อนี้มาห่วยอีกแล้วครับผมทีมงานว่า ด่าผมเมื่อวานนี้ว่าไปกินบ่เอิญว่าซั่นไปกินต้มปลากับเมียเสยบ่เอิญว่าซั่นก็เลยชวนกันมาอีกครับ ปลาคอน้อยครับ
แล้ว
หมาก็กวนกวนบักถังไก่ดำครับ
หนึ่งแต้ม
เสร็จแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้ว
ไปงม แหผลไว้
น้องเอ้ยลูกน้องก็ลงแล้วครับอีดำลงแล้ววิ่งงุ่มแหซอยสมพงแล้ว
อืม
อะไรมา อาจับแหขึ้นฟังเด้อ
วางแผนแล้วครับวางแผนเสียเอาจุดนี้นะครับ คุณซา
เออน่ะ
ทีมงานขาดเบาหำเบาหล่อครับสักกะลินครับ เรียบร้อยแล้วครับสีมีโตบ่ พอได้กินแล้วครับผม ไปหาเห็ดกับเขาครับหาเห็ดแนวอยู่เนี่ยกินละบัดนี่ ประมาณเส้นหนึ่งสองเส้นนี่เนาะ เอาเรื่องมองครับพี่น้อง น้องว่าเอามองเส้นหนึ่งสองเส้นมานี่พอดีเลย มาเจอพี่น้องเพิ่นจกปลารถครับ มาหาอย่างให้กินด้วยกันครับผมมาจกปลารถ ปลาหับกล้วยครับผม พี่น้องบ้านใกล้ๆกันครับ
ได้บ่ล่ะยาย
พี่น้อง ปลาหับกล้วยครับ ของหน่อยไปตั้งห้าขนาดเลย ดูแน่ครับเอียนกันเลยครับผม นี่ถุงแงงแงงหนึ่งเครื่องถุงแงงพุ่นนะ เบิ่งแน่ครับในกระสั่งนี่ เพียบเลยครับ เมนูก้อยครับพี่ครับมื้อนี้
เท่าได้เกิดแล้วเจ้านั่น เจ้านั่นเท่าได้เกิด กูคนเดิมครับ
ก้อยครับพี่น้อง
กูคนเดิม
นี่ก้อยมื้อนี้
อันนี้เด้บ่ได้
ต้มพร้อมครับ
ใส่
ปิ้งพร้อมครับมื้อนี้ มาเต็มสเต็ปเลย
เพราะว่า
เดี๋ยวกินของง่ายนะกันครับ เชฟมาสองคนครับมื้อนี้ สบายเลยว่ามื้อวานนี่ บ่ได้มานำว่าซั่นหายเลยครับ มาลอยมากับเมียว่าซั่น ก้อยปลาขาวพี่น้องก้อยปลาขาว อันนี้ต้มปลาครับ
เขาเฮ็ดก้อย เฮ็ดก้อย
หม้อบักไงเลยครับ
ตะกี้พ่อน่ะลูกบ่ได้แล้ว
เอามันเนี่ยเครื่องเคียงมัน
ปลากระทิงครับผมพี่น้องปลาช่อน ปลากด ปลาขาแยงครับมีครบสุดเลยครับผม มามาครับผมกินข้าวนำกันครับ
จุ่มกันน้
พี่น้องครับมามาครับเรียบร้อยแล้วครับ
กินกิน
กินข้าวเที่ยงกันครับผม ต้มปลาครับแจ่ว
อืม
ก้อยปิ้งปลาครับ
กินกินนั่นนี่ก้อย
ก้อยปลาขาวครับผม
เออเดี๋ยวกินก็
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณที่รับชมครับ
อืม